เอาสวัสดีครับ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 
พี่พลอยอยู่ตรงกลาง
ได้ครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เนี่ยพี่นิวเปิดทาง
พี่อยู่เลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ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 
เนี่ย
สวัสดีครับ
ใช่จ้ะอะไรนะ
โชว์เลยนะ
เหรอ
กระเป๋าอยู่สนามบินอยู่เลย
อ่าเริ่มเริ่มสัมภาษณ์ครับวันนี้นักข่าวไปที่ไหนกันมาบ้างครับอ๋อ
เดี๋ยวเขาต้องถามเราเขาต้องถามเรา
โอเคครับโอเคครับ
อืมไอ้นี่
ครับดีใจด้วยนะครับพี่สองคน
ขอบคุณมากครับ อะไรวะเนี่ย
สำหรับเรื่องสาย
ครับผม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
ได้ดูตอนแรกกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะ
ครับผมก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราเปิดกล้องแต่สี่เดือนที่แล้ว จะคิดว่าไวก็ไวจะว่านานก็นานใช่อย่างผม
สรุปไวหรือนาน
ส่วนตัวผมส่วนตัวผม
เป็นคำพังเพย
ส่วนตัวผมรู้สึกนานอ่าแต่ว่าพี่นิวอาจจะรู้สึกว่าไวอ่า
พี่นิวบอกว่าพี่นิวรู้สึกนานมากมันเป็นสี่เดือนที่ที่ขนาดนี้
ไวสี่มีความสุขอยู่กับนักแสดงที่น่ารักเนาะ
ไม่มันไวเพราะว่าเราถ่ายจบแล้วไงแต่ว่าคนอื่นเขายังถ่ายไม่จบไงตอนเนี้ย
อ่า
คุณพูดได้ว่าคุณแบบเพิ่งถ่ายเพิ่งถ่ายสี่เดือนดูคู่ผมด้วย
กี่เปอร์เซ็นต์
ผมเนี่ยยังไม่ได้เรียกได้ว่ายังไม่ได้เอาน้ำไปยังไม่ได้เอาเท้าไปแตะน้ำ
<laughs>
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
อ่าแต่ก็มีบ้างแล้วมีบ้างแล้ว
ใช่ครับใช่แล้วนิดหน่อย
เราจะได้ดูคู่กัน
ใช่ครับจริงๆวันนี้จะได้ดูทุกคู่
ครับ
ใช่ครับ
นิดหน่อยเป็นแบบว่า test test แซมแซมกันไป
ใช่ครับผม
จริง ๆ แต่ละทุก อี พี ก็จะมีปนๆกันหมดเลยครับ เราไม่ได้แบ่งแบบว่าสามเป็นสาม part อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับโคตรเพราะอะไร ขอโทษไม่ดังมาก
ดังมาโอ้โห
ผมเห็นไม่ใช่ที่ผมขำแค่ผมเห็นมันท่องแต่เมื่อกี้แล้ว ที่ตอบเนี่ยมันท่องมา
เอาเหรอ
มันท่องมาอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ
น่าสงสาร
ครับต่อครับผมอะไรนะครับ
ให้พี่ฟังสิมันหนูท่อง
เออ
ท่องท่องอะไรมาไหน
ก็เป็นเรื่องราวของความวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับผมในรั้วมหาลัยนะครับกับกับครับผมกับความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นสายรหัสเทวดา
เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่
ท่องประมาณนี้ท่อง
ให้ผ่านไหมคะผู้กำกับท่องแบบนี้มา
ความวุ่นๆเลยนะพี่
ความวุ่นวุ่น
อ่า
ของสายรหัสเทวดาก็คือเป็นหนุ่มหน้าตาดีครับผม
อ่า
ใช่
มันมันวุ่นยังไงมันวุ่น
วุ่นยังไง
วุ่นวายมากๆเลยตอนเนี้ย
นี่ผมไม่ได้ท่องมาแล้ว
ครับผม
เขาบอกงานดีทุกชั้นปีจริงไหมคะ
จริงครับ
อ่าอันนี้ก็ถ้าพูดเองก็อาจจะดูอวยตัวเองไปหน่อยนะครับผมแต่ด้วยจาก
มามุกนี้มามุกมุก
แต่ว่าจาก
นี้ตลอดเลยเนี่ย
ดีกรีที่พวกเราประสบการณ์ของพวกเราที่หล่อหลอมพวกเราเป็นทางวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่ทำให้เราเฉิดฉายยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม
ใครใครหมั่นไส้สามารถกระทืบได้เลยนะครับผมอนุญาตนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสายรหัสนี้หน้าตาดีไหม
ครับผม
แต่ที่ยืนอยู่ณตรงนี้ก็มีแค่หกคนนะครับ
ก็มีหกคนไงครับ ผมไม่ได้อยู่ในสายคุณนะ
อ้าว
ผมก็ไม่ได้อยู่ ไม่เราเราอยู่กันแค่นี้หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สี่
อ่าพวกเราหน้าตา
สี่สี่
พวกเราหน้าตาดีสายเทวดา
ครับ
แซนต้าพูดบ้างลูก
ครับผม
ครับ มาตรงกลางเลยนี่ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
อ่า
ยังไงเรา
เขาว่าไม่ได้หนีมึงอ่ะหนีไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาไม่ต้องหาไม่ต้องหา
ครับ
เอา part ของพี่เพิร์ธกับพี่ซานต้า
ครับผม part part ของพวกเราฮะก็จะได้เห็นความ contrast กันแน่นอนครับผม
ใช่ครับคนหนึงแบบมืดบนคนหนึงแบบสว่างมาก
สดใส เออ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นความสดใสให้ชีวิตเขา
คู่เราก็ถ่ายไปประมาณห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แหละ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยเกินไป
ครับผมประมาณห้าสิบได้ครับผม
ห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะฝั่งนู้น
ใช่ครับเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ผมมายืนยันได้ว่าผมไปคู่เขาบ่อย
อ่า
ผมเป็นกอหอฮอบ่อยไง
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าบางทีมันก็เหงาบ้าง
อืม
ยังก็ไม่รู้ครับ นี่จะให้หลุดตลอดเลยนะ บุ๊กก็โดนไปรอบนึงแล้วนะ
โดนอะไรผมไม่เคยโดนอะไรเลยครับ
อ๋อครับ
อ่ะอย่างวันนี้นอกจากที่จะได้ดูตอนแรกมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆที่มาดูบ้าง
อ่าความพิเศษของวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์สุด special สุดๆเลยครับผมไม่เคยแบบโชว์อย่างนี้ที่ไหนมาก่อนเลย จริง ๆ ครับผม รับรองว่าวันนี้ Amazing กระดิ่งห้อยแน่ๆครับใครที่แบบซื้อบัตรเข้ามา
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
กระดิ่งห้อยคืออะไรครับ
มันเป็นคำพังเพย
โอเค
คือเราจะทำ
มีแต่กระดิ่งแมวไม่ใช่เหรอ
กระดิ่ง
กระดิ่งห้อย
กระดิ่งห้อยไงเหมือนลูกแมวอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีโชว์พิเศษ
มีโชว์พิเศษครับผม
ลำกระบองไฟครับ
อ่า
ไฟเหมือนที่เห็นในชายหาด
แต่ถ้าดูไม่ทำเนี่ยเนี่ยเขาไลฟ์แล้วนะ ถ้าดูไม่ทำนะ
อืม
เก็บ
อันนั้นอันนั้นไม่มีครับอันนั้นไม่มี
อ่ะนอกจากความพิเศษคือความพิเศษคือโชว์หกคนหรือว่าโชว์ยังไงคะ
ไม่บอกหรอก
อืม
เออ
พูดอย่างนี้คือเราอ่ะมีโชว์พิเศษแต่ว่าที่บอกได้เนี่ยเอ้ยบอกได้ปะไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้วโดนแล้ว
แต่ว่า
โดนแน่
เพลงมาด้วยไง
อ่า
ให้เราปล่อยเพลง
ได้ฟังเพลง
ก็อันนั้นก็ได้ฟังอยู่แล้วแหละ
ครับผม
เพลงรวมของเราหกคน
ครับ
แต่ว่าที่ปล่อยวันนี้ก็ยังมีอีก
ใช่ครับหนึ่งทุ่ม
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
อะไรไม่รู้
ขายขายให้หน่อยครับผู้ร้ายอะไรไม่รู้เอ้ย
หน้าปกมันเป็นแบบว่าผู้ชายกล้ามโตๆทำอย่างนี้อยู่อะผู้ชายกล้ามโต
อ่าชื่อเพลงผู้ร้ายปากแข็ง
อ่า
Official มีปล่อยวันนี้หนึ่งทุ่มนะครับผมทาง YouTube จี
ครับ
เอ็ม นะครับ ใช่ครับ
ครับ
เพลงนี้ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนคะพี่พลอย
เพลงเพลงนี้
ความพิเศษมันอยู่ที่ความน่ารักครับผม
อ่ะยังไงฮะน่ารักยังไง
จะบอกว่า เอ็ม วี น่ารักมากครับผมเราเพิ่งไปถ่ายกันมาครับผม
อ่ะยังไงอีกครับ
แค่นี้แหละครับน่ารัก
สักสักสักนิดนึงไหมสักประโยคนึง
แค่นี้ครับ
ทำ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 
ครับบุ๊กมีภูมิคุ้มกันแล้วบุ๊กจะไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเลยครับ
อ่า
เป็นชื่อเพลงว่าผู้ร้ายปาก
อ่าเออผมว่า inspiration ก็คงมาจากแบบ ฟอสบุ๊ค อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเป็นแบบผู้ร้ายปากแข็งเออเป็นเพลงแบบเป็นเพลงรักสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบคนนึงอาจจะแบบเป็นคนปากแข็งอีกคนนึงก็แบบเออทำไมเธอไม่บอกฉันตรงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนี้เราระบายอะไรหรือเปล่า
เรากำลัง
เพราะเห็นเหมือนแบบเออ
อ๋ออันนี้คือแบบ inspiration ของเพลงครับผมที่แบบว่าผมอธิบายให้พี่ๆนักข่าวฟังใช่ครับ
เยี่ยมมากเลย
เห็นว่าเห็นแบบว่าเห็นว่าช่วงนี้มันมีเออ มีช่วงแบบเออคนปากแข็งคนร้ายๆอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
อืม
อะไรอะครับ
พี่เพิร์ธจะมาช่วยชีวิตด้วย
เกิดอาการหลุด
อ๋อเพชรหลุดเพชรหลุด
เห็นหลุด
ครับผมต่อได้ฮะต่อได้ต่อได้ฮะ
ก็คือคือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรช่วงนี้ใช่ไหมคะไม่มีใครปากแข็งอะไรช่วงนี้
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับผมกับบุ๊กช่วงนี้ก็รักกันดีครับผมตีกันตายช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับผมช่วงนี้รักกันดีครับตอบเขาสิ
ไม่มี ก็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 คุณตอบอยู่คนเดียวผมก็ตอบไง
เห็นไหมฮะผมบอกแล้วรักกันดีครับ รักกันดีฮะใช่ฮะ
จริงไหมคะที่เราแบบติด character ตัวละครแบบใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ด้วย
โอ้ยจริงๆอาร์คนี่เล่นยากมากครับ ตัวจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย
อันอันอันนี้ใครบอกครับ
ผมบอกตัวเอง
แล้วคนคนอื่นๆล่ะคะ
เป็นไงฮะพี่ฟอสไม่เหมือนพี่อาร์คนะฮะ
เหมือนจ้า
ใครพอจะยืนใครพอจะยืนยันได้คะว่าไม่เหมือน
เหมือนเป๊ะ
คือพี่อาร์คเขาอาจจะดุกว่านิดนึงครับอาจจะนิ่งกว่าฟอสก็รั่วๆนิดหน่อย
อ่า เออ
มีความแบบตึงโป๊ะ
พอแบบโซเชียลโซเชียลแบบรั่วๆนิดนึงเลย
โอเค
อ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
คู่คู่ต่อไปคือพี่เพิร์ธกับ
ครับผม
ครับครับ
เออเสียงหวานมากเลยอะ
เสียงหวานเลย
เออยังไงอะคะ
ไงครับวันนี้
ความมืดมนของคุณจะหมดไปวันนี้ใช่ไหมคะ
นี่
character
character มืดมน
พี่มืดมนกับน้อง
แสงสว่าง
มืดมนกับน้องสดใส
อ่า
ครับผมก็ในเรื่องก็จะได้เห็น กันนะครับ เข้ามาเป็นความสดใสให้โยธานะครับ
เออ
แต่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับ
ครับผม
ความวุ่นวายแบบช่วงแรกๆเลยแบบนี้
อืม
แบบตอนที่แบบได้มาเป็นเอ่อ roommate กันในห้อง
อืม
จริงตัวละครของเราจะอยู่
ครับผม
แบบในห้องเลย
อ่าใช่ใช่
ความสัมพันธ์มัน
เป็นหลัก
เกิดจากการเป็น roommate กันเลย
อืม
อยู่ในห้องมันฟังดูแปลก
อะไรนะจริง
แต่สดใสแน่นอนครับเต้น TikTok ทุกวันเลย
จริง
ไม่คือเพราะว่ากำลังจะบอกว่าคนเขาก็แซวว่าพอมีเซนต้ามาพี่เพิร์ธสดใสขึ้นเยอะเลย
ก็ก็จริงจริงก็แบบเขาก็ชวนทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ไม่เคยทำมาก่อน
อืมๆอืมแต่ก็ตกใจเหมือนกันที่พี่เขายอมเต้นด้วย
ทำให้เปิดใจหลาย ๆ เรื่องครับ
อืม
เรื่องเต้นนี่อันดับแรกเลย สมัยก่อนนี่ไม่เต้นเลย
ใช่ครับใช่รูปเมื่อก่อนก็ลงแต่สีดำ
อ่า
พอเจอแซนต้าลงรูปหลากสีเลยเห็นไหม
เปิดใจแค่เรื่องลงรูปเรื่องเต้นเหรอคะเรื่องอื่นเปิดใจไหมคะ
อืม
นี่
มีมีเพิร์ดเพิร์ดมี step โชว์ให้ดูไหม
เออ
ล่าสุดล่าสุด
เนี่ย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 
ได้ไหมล่ะมีมีสักหน่อยไหมแบบว่าอยากเห็นนะ
ปกติก็เต้นกับพี่จูไง
อ่า
อันนี้จริงอันนี้จริงครับใช่ครับ
พี่จูอ่ะอยาก
เออ
รู้เลยนะไม่แพ้ทีมใครอ่ะ
เอามาคนนี้บ้าง
อ่ะ
ครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ครับผม
ขึ้นเยอะเลยยัง
อะไรนะครับ
เก่งขึ้นเยอะเลยยังอยู่
ก็พยายามเรียนรู้จากพี่จูอยู่ครับเพราะว่าเขาพูดไม่หยุดเลย
แปลว่าอะไร
ไม่เรียนรู้สิ่งดีๆไง
จริงป่ะจริงป่ะคือหมายถึงว่าพอแบบอยู่กับจูแล้วเราต้องพูดเยอะขึ้น
ก็ก็จริงครับ เพราะว่าพี่เขาพูดเยอะไงเราเราก็ได้เรียนรู้
จูไม่ได้พูดเยอะจูพูดมาก
ผมอืม
รัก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 
โอเคเมื่อกี้ฝากไว้ก่อนนะ
เออ
ก่อนครับ
ก็เลยต้องพูด
ก็ได้เรียนรู้มาครับแบบว่าทักษะการพูด
เดี๋ยววันนี้มาร์คจะโชว์ skill นะครับ
อ่า
ในการอธิบายตัวละครของทั้งคู่
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยครับ
ไฟฟ้าครับไฟฟ้า character เป็นยังไง
เอาน้องวายก่อนเดี๋ยวลืม
โอเคโอเค
อย่ามึงเงียบเงียบเงียบ
เอา
เงียบอย่าอย่าอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ก็ เนี่ยจะเป็นจะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่แบบว่า character เขาจะเป็นคนที่มีความง่วงๆซึมๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เขาจะมีปมในใจก็คือเรื่องความรัก
อืม
แล้วก็การที่เขาไม่ได้เจอกับพี่ไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นน้องรหัสของโยธา
อืม
แต่ว่าโยธาเนี่ยเขาไปยุ่งอยู่กับ roommate ของเขา
อืม
พี่ไฟฟ้าก็เลยอาสามาเป็นพี่รหัสเราแทน
อ่า
แทนแล้วทีนี้เขาก็มารู้เรื่องปมความรักของเรา
อืม
เขาก็เลยอาสาที่จะช่วยสอนเราจีบ
อ่า
อันนี้ character หรือเรื่องย่อครับ
เดี๋ยวรอฟังน้องให้จบก่อน
กำลังจะโยงไปไงพี่นิวใจเย็นๆใจเย็น
ประมาณนี้เพราะ
ใจเย็น
เนี่ยจบเรื่องแล้วเนี่ย
อยู่ประมาณนี้ก่อน
เนี่ยจบเรื่องพอดีอ่า character พี่ฟ้า
character ไฟฟ้า
อ่ะ
ยังไงเป็นเป็นยังไง
เมื่อกี้ก็ฟังเพลินเลยไม่
ให้ให้มาร์คเล่าไง
ใช่ใช่ใช่
ก็พี่ไฟฟ้าเขาก็จะเป็นคน friendly เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีกับทุกคน
อืม
ทุกคนในคณะทุกคนที่เจอ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
เหมือนเหมือนเลย
เอาครับปรบมือครับ
อ่า
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มีหนึ่งอย่างที่อยากจะรู้ค่ะผู้ขา
เออครับ
ใน
ยุคเหรอ
ครับ
มีแขกรับเชิญเยอะไหมคะ
เอ่อถ้าแขกรับเชิญเยอะครับ เยอะครับ
ใครบ้าง
จริง ๆ แขกรับเชิญชับชับ
มีไมค์
จริง ๆ แขกรับถุยจริงๆแขกรับเชิญเนี่ยนะครับ มีเยอะมากครับ
ของเรากำลังกุมอกอยู่
มี มีเยอะมากครับ มีประมาณ สามสิบ ชีวิตเลยครับ
อ่า
อ่าใช่
ใครบ้างนะ
ก็ต้องรอติดตามครับ อันนี้ผมไม่รู้จริง ๆ ครับ จริง ๆ เพราะว่าวันวันวันอยู่แต่กับฟอนอะไรเงี้ยก็ถ่ายแค่กับฟอนสองคน ไม่รู้
พอจะรู้ไหมคะว่า
อะไรนะครับ
ใครบ้างเป็นแขกรับเชิญ
เยอะเลยครับผม
อ่า
แน่ๆพี่ถา
อ่าพี่พี่ถามมาเล่นเป็นรุ่นพี่
มาเล่นเป็นอาจารย์มหาลัย
อาจารย์อาจารย์
เป็นเป็นเจ้าของมหาลัย
จำผิดจำผิด
ถามถามอันนี้จริงปะ
อ้าวเชื่ออะไรเชื่ออะไรกูได้บ้างล่ะ
มีพี่เอ็กซ์ด้วยนะพี่เอ็กซ์ด้วยอ่าเล่น
พี่เอกเป็นพี่เอกเป็นเป็นภาคเป็นภาคครับเป็นภาคเป็นหัวหน้าภาคไฟฟ้า
ใช่
มาครับ
คือแบบว่าแบบดูตั้งแต่แบบตอนแรกจนตอนสุดท้ายรับรองว่าเจอแบบแขกรับเชิญแน่ๆ
โอ้เยอะครับผมเยอะมากครับ
คนที่แบบแฟนๆจะเซอร์ไพรส์และว้าวไหมคะ
โอ้มีหลายคนเลยครับผม
ครับผม
กว่าจะดึงมาได้หลาย ๆ คนนี่คิวค่อนข้างยากครับผม
พอแล้ว
เหมือนพี่เพิร์ธจะอยากจะพูด
อ๋อผมถ่ายถ่ายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไม่ค่อยได้เจอใครเลย
ฮัลโหลครับอ๋อหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเขาเรียกเขาเรียกเขาเขาตามแล้วครับ
แต่มีเห็นว่ามีอีกคนนึงทุ่มทุนในการเล่นตัวละครนั้นไปซื้อรองเท้าสตั๊ดไปเรียนเตะฟุตเอ้ยผมว่าเขาเรียกว่า
อ๋อ
ฟุตบอลอันนั้นคนนั้นคือ
เพิร์ด
เพื่อเตะบอลเนี่ยเหรอครับ
ครับคุณฟอสคุณฟอสคุณฟอส
ครับผม ก็ทั้งชีวิตเราเราดูบอลอย่างเดียว
อ่า
เราไม่เคยเราไม่เคยเล่นฟุตบอล เราก็แบบว่าเออพอเป็นพี่อาร์ตเนี่ยเขาบอกเออเขาเป็นนักบอลมหาลัย เราก็จะแบบว่าเออถ้าจะไปเตะแม้แต่แปบอลเรายังแปไม่เป็น เราก็จะเขินตัวเองไปหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องไปส่งเสียตัวเองเรียน
ส่งเสีย
ใช่นะครับ เรียนแถวบ้านมันเป็นแบบสนามแถวสายไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจ่ายเองไงจ่ายเองจ่ายเองเลยใช่ครับ ไม่ใช่หรอกไอไองบประมาณอย่างอื่นผมจะเอาไปลงกับการเรียนร้องเพลงเออไอเตะบอลเดี๋ยวจ่ายเองไม่เป็นไรอะไม่อยากให้อะไรไปเบียดอันนั้น
อืม
เออ
ก็คือไปเรียนไปเรียนอะ step อะไรมาบ้าง
ก็เรียนแปลเรียนเรียนแปลเรียนเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ ใช่เรียนยิงอะไรอย่างเงี้ยครับฟรีคิกอ่าเรียนสับหลอกหลอกยันขาตัวเองอะฮะบอลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
คือนี่ในเรื่องเขาต้องเล่นเป็นตำแหน่งอะไรศูนย์หน้ากองกลางอะ
อ๋อผมเป็น front front nine front nine อ่า
คืออะไรครับฟอนต์
คืออะไรคืออะไรวะ
ครับโหกองหน้าตัวเป้าไงเพื่อนผมเป็นกองหน้าตัวเป้า
อ๋อ
มันมันนาย
เขาเรียนจริงเห็นไหมรู้
ครับ
เออ
ก็คือตั้งใจที่แบบว่า คือไม่ได้แบบ อยากแค่ถ่ายให้เห็นว่า เอ้ยเท่ๆเฉย
ใช่ครับมันมันถ้ามันถ้ามันถ้าเราทำไม่เป็นแล้วเราจะไปอินได้ยังไงอ่ะเออถือว่าเราเรารับมาแล้วเราก็ต้องเอออันไหนที่เราไม่ได้เราก็ต้องไปเรียนเราก็ต้องไปพยายาม
อ่า
ไม่งั้นมันก็แบบไปเตะใครจะไปเชื่อ เออ ตัวเราเองยังไม่เชื่อเลยมันไม่ได้ฮะเราก็เออต้องให้มันอินกับ character หน่อยอะไรเงี้ย
ๆก็คือซื้อสตั๊ดมา
ใช่ครับซื้อสตาร์ทครับ ก็กดตัวท็อปเลยฮะจะถูกจะถูกจะแพงเอาเอาแพงสุดไว้ก่อน เออใช่ฮะเตะไปสิบครั้งครับเรียนสิบครั้งครบพอละเจ็ดพันห้า
บอกราคาด้วยเหรอ
บอกราคาด้วย
ไม่บอกก็ได้ โฆษณาเลย
บอกพี่เอกก็ได้ค่ะตัวพี่เอกก็ได้
ตั้งใจครับแบบเราโอเคเราเงินที่เราจ่ายไปรู้สึกเลยว่าคุ้มทุกบาทมาก
สตาร์ทคือเราซื้อแล้วเราเอาไปใช้ในในกล่องปะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ เอฟ ห้าสิบ ครับผมสปอนเซอร์เขาได้นะครับจ่ายเองเมื่อกี้
มีมีคนอื่นที่ไปทุ่มเททุ่มทุนกับเขาไหมคะ
ผมยังไม่ได้ถ่ายสิครับ
เดี๋ยวรอจูถ่ายถูกทักมา
คืออย่างนี้ผมต้องไปเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อนนะครับสี่ปีแล้วค่อยมาถ่ายอย่างนี้
เอาเลยเอาเลย
ลองดู
เอาเลยเอาเลย
ลองบักกี้
เรียนจบหน้าจะไปก่อนเล่นไม่ได้แล้ว
อ่ะให้ฝากถึงแฟนๆที่จะมาดูตอนแรก ถึงไม่ได้มาดูในโรงก็ดูได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ให้มาร์คฝากไหมให้มาร์คฝาก
อ่ะมาฝากลงมา
มานี่เหงื่อออก เหงื่อออก
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะเดี๋ยวเราช่วยกันทุกคน
โอเค
แล้วเขาบอก
ย้อนหลังเหรอครับ
ไม่ครับไม่ไม่ฝาก
คนที่มาดูวันนี้ก่อนค่ะเออ อี พี
ก็ อี พี แรกก็เดี๋ยววันนี้ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งก็ใครที่มาก็เดี๋ยววันนี้เจอกัน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มาก็ทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับสองทุ่มครึ่ง
อ่า
โอเคอ่าไม่ตกไม่ตก
แล้วก็ทั่วโลกดูได้ทาง YouTube นะครับผม จี เอ็ม Official เอ็ม ที วี Official ครับ
อ่า
ได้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 
ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับสายรหัสเทวดานะครับ Perfect สิบ Liner นะครับอยู่กันยาวๆนะครับวันนี้นะครับอีก ห้า เดือน ยี่สิบ วันนะครับผม ยี่สิบสี่ อี พี เจอกันยาวๆนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมยังไงนะฮะนี่วิศวกรรมประสาทอันนี้ครับแสงสว่างความมืดอ่า
วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวกรรมไฟฟ้า อันนี้อันนี้ยังไงฮะ
วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวะไฟฟ้าอ่าสนุกแน่นอนครับผมมั่นใจครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
แล้วไม่มีมายิ้มเลยนะ
โอเค
เปิดวิสาหกิจ
ผมนะ
feel แบบแล้ววันนี้เรามีส่วนลดนะครับซื้อตอนนี้มีส่วน
เดี๋ยวตัดริบบิ้นนะ
อ๋อไหนครับบอสบุ๊ค
ครับผม
ยังไงครับ
สลับ
อ๋อโอเค
มองกลางค่ะมองตรงกลางลูกขยับได้นะคะ
พร้อมครับบอส
keep character แบบ Peaky Blinders ครับ
โอ้โหใครนะ
อะไรนะพิงกี้อะไรนะ
Peaky Blinders
มองกลางค่ะมองกลางค่ะ
พูดเลยนะไปอะดิ
ดึงเท่เลยนะดึงเท่เลย
เดี๋ยวภาพนิ่ง